โปรแกรมจิตเพื่อเสริมความมั่งคั่งและความสุข ฟังได้ทั้งยามเช้าและก่อนนอน ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย 21 วัน ฉันคือมหาเศรษฐีที่ร่ำรวย และมีความสุขในทุกด้านของชีวิต ฉันเชื่อมั่นว่าความมั่งคั่งและความสุขเป็นสิทธิ์ของฉัน ฉันขอบคุณจริงๆสำหรับเงินทองที่ไหลเข้ามาในชีวิตอย่างง่ายดายที่สุด ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ และโอกาสดีๆ ฉันมีพลังในการสร้างและรักษาความร่ำรวยในทุกด้านของชีวิต ฉันเชื่อมั่นว่าทุกสิ่งที่ฉันคิดและทำจะนำพาฉันสู่ความสำเร็จ ฉันเชื่อมั่นว่าความมั่งคั่งที่ยิ่งใหญ่กำลังเดินทางมาสู่ฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณจริงๆที่ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความสุขและความร่ำรวย ฉันได้รับเงินง่ายๆสบายๆทุกวัน เงินทองช่างหาง่ายดายสำหรับฉัน ความมั่งคั่งเดินทางมาหาฉันทุกวัน ฉันเปิดใจรับความมั่งคั่งที่หลั่งไหลเข้ามาในชีวิต ฉันเชื่อว่าจักรวาลสนับสนุนและช่วยฉันทุกเรื่องทุกวิถีทางจริงๆ ฉันดึงดูดความมั่งคั่งและความสุขเข้ามาสู่ชีวิตอย่างง่ายดายที่สุด ฉันขอบคุณสำหรับโอกาสใหม่ๆที่ช่วยให้ฉันเติบโตและร่ำรวย ฉันมีความสุขกับชีวิตที่มั่งคั่ง ร่ำรวย และเจริญรุ่งเรือง ฉันคู่ควรกับความร่ำรวยและชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุข ฉันมั่นใจว่าทุกๆวัน ทุกๆขณะ ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยเงินทอง โอกาส และความสุข ฉันได้รับข่าวดีทุกวัน ฉันได้รับข่าวดีทุกวัน ฉันมีความเจริญรุ่งเรืองทุกวัน ฉันมีความก้าวหน้าทุกวัน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดชีวิตขาขึ้น ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่ง ทุกๆวันชีวิตของฉันเจริญก้าวหน้าอย่างยิ่งใหญ่ ฉันขอบคุณสำหรับสรรพสิ่งที่ฉันเคยมีในชีวิต ฉันขอขอบคุณสำหรับสรรพสิ่งที่ฉันมีในตอนนี้ ฉันขอบคุณสำหรับสรรพสิ่งที่กำลังเข้ามา โชคดีเดินทางเข้ามาแล้ว โชคดีเข้ามา โชคดีเข้ามา ข่าวดีเข้ามา ข่าวดีเข้ามา ฉันร่ำรวยมั่งคั่งเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันคือมหาเศรษฐีที่ร่ำรวย และมีความสุขในทุกด้านของชีวิต ฉันเชื่อมั่นว่าความมั่งคั่งและความสุขเป็นสิทธิ์ของฉัน ฉันขอบคุณจริงๆสำหรับเงินทองที่ไหลเข้ามาในชีวิตอย่างง่ายดายที่สุด ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ และโอกาสดีๆ ฉันมีพลังในการสร้างและรักษาความร่ำรวยในทุกด้านของชีวิต ฉันเชื่อมั่นว่าทุกสิ่งที่ฉันคิดและทำจะนำพาฉันสู่ความสำเร็จ ฉันเชื่อมั่นว่าความมั่งคั่งที่ยิ่งใหญ่กำลังเดินทางมาสู่ฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณจริงๆที่ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความสุขและความร่ำรวย ฉันได้รับเงินง่ายๆสบายๆทุกวัน เงินทองช่างหาง่ายดายสำหรับฉัน ความมั่งคั่งเดินทางมาหาฉันทุกวัน ฉันเปิดใจรับความมั่งคั่งที่หลั่งไหลเข้ามาในชีวิต ฉันเชื่อว่าจักรวาลสนับสนุนและช่วยฉันทุกเรื่องทุกวิถีทางจริงๆ ฉันดึงดูดความมั่งคั่งและความสุขเข้ามาสู่ชีวิตอย่างง่ายดายที่สุด ฉันขอบคุณสำหรับโอกาสใหม่ๆที่ช่วยให้ฉันเติบโตและร่ำรวย ฉันมีความสุขกับชีวิตที่มั่งคั่ง ร่ำรวย และเจริญรุ่งเรือง ฉันคู่ควรกับความร่ำรวยและชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุข ฉันมั่นใจว่าทุกๆวัน ทุกๆขณะ ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยเงินทอง โอกาส และความสุข ฉันได้รับข่าวดีทุกวัน ฉันได้รับข่าวดีทุกวัน ฉันมีความเจริญรุ่งเรืองทุกวัน ฉันมีความก้าวหน้าทุกวัน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดชีวิตขาขึ้น ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่ง ทุกๆวันชีวิตของฉันเจริญก้าวหน้า อย่างยิ่งใหญ่ ฉันขอบคุณสำหรับสรรพสิ่ง ที่ฉันเคยมีในชีวิต ฉันขอขอบคุณสำหรับสรรพสิ่งที่ฉันมีในตอนนี้ ฉันขอบคุณสำหรับสรรพสิ่งที่กำลังเข้ามา โชคดีเดินทางเข้ามาแล้ว โชคดีเข้ามาโชคดีเข้ามา ข่าวดีเข้ามาข่าวดีเข้ามา ฉันร่ำรวยมั่งคั่งเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันคือมหาเศรษฐีที่ร่ำรวย และมีความสุข ในทุกด้านของชีวิต ฉันเชื่อมั่นว่า ความมั่งคั่งและความสุข เป็นสิทธิ์ของฉัน ฉันขอบคุณจริงๆสำหรับเงินทอง ที่ไหลเข้ามาในชีวิตอย่างง่ายดายที่สุด ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์และโอกาสดีๆ ฉันมีพลังในการสร้างและรักษาความร่ำรวย ในทุกด้านของชีวิต ฉันเชื่อมั่นว่า ทุกสิ่งที่ฉันคิด และทำ จะนำพาฉันสู่ความสำเร็จ ฉันเชื่อมั่นว่า ความมั่งคั่งที่ยิ่งใหญ่ กำลังเดินทางมาสู่ฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณจริงๆ ที่ชีวิตของฉัน เต็มไปด้วยความสุขและความร่ำรวย ฉันได้รับเงินง่ายๆสบายๆทุกวัน เงินทองช่างหาง่ายดายสำหรับฉัน ความมั่งคั่งเดินทางมาหาฉันทุกวัน ฉันเปิดใจรับความมั่งคั่ง ที่หลั่งไหลเข้ามาในชีวิต ฉันเชื่อว่าจักรวาลสนับสนุน และช่วยฉัน ทุกเรื่องทุกวิถีทางจริงๆ ฉันดึงดูดความมั่งคั่งและความสุขเข้ามาสู่ชีวิตอย่างง่ายดายที่สุด ฉันขอบคุณสำหรับโอกาสใหม่ๆที่ช่วยให้ฉันเติบโตและร่ำรวย ฉันมีความสุขกับชีวิตที่มั่งคั่งร่ำรวยและเจริญรุ่งเรือง ฉันคู่ควรกับความร่ำรวยและชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุข ฉันมั่นใจว่า ทุกๆวันทุกๆขณะ ชีวิตของฉัน เต็มไปด้วยเงินทองโอกาส และความสุข ฉันได้รับข่าวดีทุกวัน ฉันได้รับข่าวดีทุกวัน ฉันมีความเจริญรุ่งเรืองทุกวัน ฉันมีความก้าวหน้าทุกวัน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดชีวิตขาขึ้น ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่ง ทุกๆวันชีวิตของฉันเจริญก้าวหน้า อย่างยิ่งใหญ่ ฉันขอบคุณสำหรับสรรพสิ่ง ที่ฉันเคยมีในชีวิต ฉันขอขอบคุณสำหรับสรรพสิ่งที่ฉันมีในตอนนี้ ฉันขอบคุณสำหรับสรรพสิ่งที่กำลังเข้ามา โชคดีเดินทางเข้ามาแล้ว โชคดีเข้ามา โชคดีเข้ามา ข่าวดีเข้ามา ข่าวดีเข้ามา ฉันร่ำรวยมั่งคั่งเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ